ครับก็สวัสดีครับ ผมวอร์มท่าเสานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ก็ มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ ส่งส่งพระมาให้ผมดูนะครับ อ่านี่ตามนี้เลยนะครับ มาดู นี่นะครับอ่านี่เป็นเหรียญมังกรนะครับเหรียญมังกรมหาเศรษฐีแล้วก็เหรียญรุ่นสามนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูจริงอีกทีนะครับแล้วพี่บอกว่า มีอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยนะครับอ่าพี่บอกมีอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูนะว่าผมจะได้เช่าอะไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับอ่ะ ไปกันเลยครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับพี่ไออยู่โดมอยู่โดมด้านหน้าหรือเปล่าครับพี่
ใช่ใช่ครับโตโยต้าสีดำครับ
โตโยต้าสีดำอ๋อครับผม ผมมาถึงแล้วพี่เนี่ยจอดจอดข้างๆพี่
อ๋อ
ครับครับครับผม อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้เรามาเรามาเจอพี่แล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จอดรถข้างๆเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปดูนะว่าผมจะได้เช่าอะไรบ้างนะครับอ่าแล้วจะเป็นจะได้เหรียญอะไรบ้างแล้วมีอย่างอื่นเพิ่มเติมอะไรนะครับอ่าเดี๋ยวผมใส่แมสลงไปก่อนนะครับ
ของ ไม่ รุ่นอื่นด้วย
อันนี้อันนี้ที่ดูนะพี่นะ
หลวงปู่โสรส ย่อยๆย่อยๆอันนี้ยังอันนี้ยังไม่ใช่
อ๋อครับ
อันนี้ไม่แท้
อ๋อสรุปวันนี้มีตามที่คุยกันนะพี่นะ ดูแป๊บนึงนะพี่
ได้ครับจบเลย
อันนี้จะไปจะไปไหนต่อครับพี่
อ๋อเดี๋ยวผมจะเข้าร้านลูกค้าที่นี่แล้วก็ผมก็จะไปพนม
อ๋อครับ
เข้าเส้นพนมต่อ ให้วนจากพนมก็เข้ามาสามสี่ตรงหลังนี่แหละ
รุ่นสามอ๋อรุ่นสามเป็นคราบนะพี่
อ่าถ้าน่าจะเป็นน้ำมันจากที่บล็อกเขาล้างบล็อก ติดมาจากตอนที่เราปั๊มท่อ ครับ เพราะว่าภาพนี้ไม่ใช่ภาพที่ ใหม่
อ่านี่นะครับ ก็มาดูพี่เขามีมีสามองค์นะครับ ตามตามตามที่ว่าอยู่บ้านเลยนะครับ อ่า เป็นมังกรองค์หนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็รุ่นสามพร้อมเลี่ยมทองนะครับ แล้วก็เป็นมหาเศรษฐีนะครับ อ่าเดี๋ยวดูว่าจะได้จบกับพี่เขาหรือเปล่านะครับ <laughs> อันนี้ไอ้อันนี้พี่ที่ว่าคุยไว้หมื่นห้าใช่ไหมอืมแต่สภาพนี่มันอาจจะได้ไม่ถึงนะพี่
ใช่ ราคาประมาณเท่าไหร่
ครับ เพราะว่าสภาพที่ผมขายได้ ไม่เกินหมื่นสี่พี่ ผมขายได้นะ เพราะว่าด้านหลังเขาเขาเปิดนะพี่นะดำถ้าเกิดว่าดำๆหมดเลย มันก็หมื่นห้าหมื่นหกได้แต่ถ้าเป็นสายฝนก็หมื่นปลายๆใช่ไหมพี่ก็รู้ราคากันเนาะอ่า อันนี้พี่เปิดได้หมื่นหนึ่งเนาะ อันนี้ต่อรองได้ไหม
เท่าไหร่อ่ะลองลองดูก่อน
<laughs>
แต่ราคาก็เต็มนะ
ครับ
อืม
ถ้ามันถ้ามันไม่มีคราบเนี่ย ผมไม่ต่อพี่เลยนะ
ใช่ใช่แต่ว่า แต่ว่าน่าจะน่าแต่เดิมนะแต่แต่แต่ถ้ามองมาในรูปก็จะเป็นว่าเป็นนวดป่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่ ไม่ไม่ใช่พี่ เป็นคราบครับเป็นคราบ
อ่าไม่ใช่นะ เพราะว่าคราบนี้ที่หลวงพ่อปั๊ม
เพราะว่ามันมันมีสนิมเขียวด้วยไง นิ้วเขียวเกาะ
ลองต่อดู
ครับ
ถ้าถ้าลอง
เพราะว่าเวลามีคราบทีนี้เวลาเราออกไม่พี่แบบคนเขาซื้อเขาเห็นก็แบบมันมีคราบตัวนี้เขาแบบมันออกค่อนข้างยากหน่อยพี่ อืม อันนี้ อันนี้ผมปล่อยได้ประมาณหมื่นไม่เกินหมื่นสี่นะพี่สภาพนี้นะผมขอหมื่นสามได้ไหม
ได้ได้
อ่ามังกรเนาะหมื่นสาม อันนี้พร้อมทอง ถ้าแดงๆนี่ก็ต้องหมื่นกว่า
ใช่
<laughs> ครับ อันนี้ ขอแปดพันได้ไหมพี่
สักเก้าแล้วกัน
เก้าพันนะอ่ะโอเคอันนี้เก้าพันอันนี้หมื่นสามเนาะแล้วอันนี้ยังไงอันนี้น่าจะเข้ามาตอนแรงๆ
ทองทองทำมา มีมีมีราคาทองให้ดูด้วยครับ
<laughs> อ๋อเพราะว่า เพราะว่าถ้าทำร้านร้านข้างวุฒินะพี่ผมผมรู้เลยว่าทองทองดีเนี่ย
ใช่ ครับเพราะว่าผมเพิ่งไปทำกับท่ากับช่างมาเมื่อกี้เนี่ย อ่าอันเนี้ยก็ประมาณ หมื่นหกร้อยห้าสิบ เกือบหมื่นหกพันครับ อ๋อผมมัดจำไว้แล้วใช่ใช่
อ๋อเนี่ยอ๋อ
ไปไปเปิดตรงนี้เลย
ทีนี้จะ เปิดยังไงพี่ เพราะว่าเหรียญน่ะตอนนี้ มันก็ถ้าเกิดแดงๆนะพี่มันก็อยู่หมื่นห้าบวกลบอ่าแต่จากเมื่อก่อนสองหมื่นถึงสามหมื่นใช่ไหมพี่อ่าแต่ตอนนี้เราหมื่นห้าบวกลบ อ่าแต่เนี่ยทองพี่อะมันน่าจะน่าจะรุนเลย
ก็ก็ทุนก็ประมาณหมื่นเอาตีไปไปหมื่น เกือบหมื่นหกอ่ะสองหมื่นหก เพราะว่าถ้าทุนนะ
อืม ครับ
อ่าลอง เพราะว่าถ้าถ้าถ้าขาดทองก็คือแค่นั้นครับ
เพราะว่าทองถ้าเราไปขายมันก็อ่ามันต้องโดนอยู่แล้วใช่ไหมพี่อืมแต่ถ้าเพราะว่าร้านทองเขาไม่รู้หรอกว่าเราทำร้านอย่างนี้มาไง
ใช่ ลองลองดูลอง
ถ้ายิ่งทองยิ่งทองแปดสิบมาถ้าไปขายร้านนะพี่เราซื้อมาสี่พันใช่ไหมไปขายร้านได้พันกว่าบาทนะพี่อันนี้เรื่องจริงเลย
ใช่ ใช่ ใช่อันนี้เราเรื่องจริง
<laughs> ครับอืมแต่ถ้าเป็นทองเก้าสิบเนี่ยยังพอยังพอนี่อยู่
แต่ทองทองเขาช่างเขาทำดีน่าจะทองทองเขาเก้าสิบนะ ช่างพุทธอะ
ครับ
ไม่ไม่ใช่แปดสิบ
ครับ แต่พอไปร้านทองเขาเขาไม่รู้ไงพี่ <laughs> มันต้องไปกับพระ
ใช่ใช่ใช่ เพราะเราทำมามันก็ต้องราคาทำมันก็ต้องลดลงอยู่แล้วเพราะผมเคยเอาทองอะไปช่างขายอยู่
นี่ทุนมันสองหมื่นหกมันเนาะ ก็เช่ามันก็ไปยากเลยทีนี้ผมขอราคาแบบ แบบไปได้นะพี่อืมราคาไปได้นะตอนนี้นะพี่อ่าถ้าไปไม่ได้อาจจะไปทำเบอร์บ้าน
ถ้าเบอร์พาได้ผมว่าถ้าทำเบอร์พาไม่น่าจะได้นะ
<laughs> ไอ ครับอันนี้ผมขอสองหมื่นได้ไหม
สองสองไม่มี
สองมันน่าจะตึงไปนะพี่
เพราะว่าเอาง่ายๆว่า ถ้าถ้าทุกเนี้ยจบสามเหรียญนี่นะ
<laughs> ครับ
ถ้าผมก็ต้องเอาเงินอ่ะเอาง่ายๆว่าพันหนึ่งอ่ะผมจะเข้าไปหาหลวงพ่อเพราะผมจะไปให้หลวงพ่อ
อ๋อ
ก็คือถ้าก็เหลือแล้วเหลือที่สองหมื่นหนึ่งก็มีพันหนึ่งก็ของเป็นค่าน้ำมันผม
ครับ
แต่ว่าถามว่าขาดทุนไหมขาดทุนอยู่แล้ว
อ่าเข้าใจเข้าใจอ่าเข้าใจเลยพี่
เอาง่ายๆนะ เพราะว่าผมตั้งใจอยู่แล้วไง
ทีนี้มันของสองผมมันมันออกลำบากนะพี่ผมเอาไปมันก็แบบติดมืออะไรเงี้ยพี่เออเพราะว่าราคากลางเราก็ รู้ราคาอยู่นะพี่เนาะ เอางี้แล้วกันพี่แบบผมขอแบบจบเลยนะ <laughs> เอาแบบเอาแบบได้ซื้อเลยนะ สองหมื่นหนึ่งพันแล้วกัน ได้ไหม ขอบคุณมากครับ อันนี้ก็ อันนี้สองหมื่นหนึ่งพันอันนี้หมื่นสาม เป็นสามหมื่นสี่นะพี่นะอันนี้เก้าพัน เป็นสี่หมื่นสามถูกไหมพี่อ่ะ ลองคิดดูก่อนเดี๋ยวผิดเดี๋ยววุ่นเลยนะ <laughs> เนี่ยพี่เวลามาเช่าบางทีเนี่ยไปเช่าเขาบางทีเขาเช่ามาแรงๆพี่บางทีลำบากใจเหมือนกัน
ใช่
บางทีมาเช่าอะพี่เราเราก็เห็นใจนะว่าเขาเช่ามาตอนแพงแต่สุดท้ายมาปล่อยมันมันก็มันราคามันตอนนี้มันต่ำลงพี่
สี่สาม
สี่หมื่นสามนะพี่นะ
อันนี้เอาเอาลูกย่อยไปไหม อันนี้ที่ที่ที่ผมส่งให้ดูลองดูก่อน เผื่อไปเปิดเปิดเปิดในไลฟ์เผื่อได้ ลองดูก่อนเผื่อได้ อันนี้อันนี้ไม่ใช่
อ๋ออันนี้ไม่ใช่นะ
ใช่อันนี้หลวงพ่ออยู่แต่ว่าเก๊ผมเอาตัวเก๊มา
ใช่ใช่
เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ให้ใครเพราะว่าเขาผมก็ของแม่ไงแม่ใหญ่
<laughs> ครับ อืม
ก็เลยติดมา
ครับ
อันนี้เดิมๆอยู่
นี่พุทธกวัก อันนี้เปิดเท่าไหร่พี่
ก็ทุนทุนมาตอนนั้นสามร้อย ผมเอามาไม่แพง
อืม ครับ
อันนี้ได้สามครึ่งไหม พอได้ช่วยๆไปเลยได้ไหม
ได้ได้ครับพี่
อ่าเพราะว่า
ครับ
พอเผื่อได้ตอนก่อนก็จะเป็นเป็นพันอยู่แล้วแต่ก่อนนะแต่แปดร้อยพันนึงเนี่ย
ครับ นี่น่าจะ
หาเศรษฐีหลวงปู่เซิร์ช
ไม่ ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ <laughs> ครับเป็นรุ่นย่อยๆไงพี่
อืม อ่าเต่านวะหลวงปู่หลิว มหาลาภ
อืมอันนี้ไม่
ไม่สะทัดดี
ไม่ถนัดเลย <laughs> ครับผมน่าจะชุดนี้นะเว้ยเนาะ
อืมได้
โอเคเป็น
อ่าสี่หมื่นสามบวกสามร้อยก็สี่หมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ
อ่ะได้ เดี๋ยวนี้ผมเอาเงินสดให้พี่หนึ่งหมื่นนะผมโอนให้
เนี่ยเพิ่งไปทำแกมากับช่างวุฒิมาเนี่ยสายฝน
อืม
เพิ่งไปทำมาองค์นี้มา องค์นี้จับจับมาแรงๆก็จับมาหมื่นห้า เนี่ยองค์เนี้ย
อ๋อสายฝนนะพี่
ใช่ใช่
ตอนนี้สวย
แต่ผมแต่องค์นี้ว่าจะไว้ <laughs> เอาไว้ใช้
อ่ะเดี๋ยวพี่ รับเงินก่อน เนี่ยดำๆอย่างเงี้ยเด้อถ้าเป็นหางเล็กธรรมดาได้หมื่นห้าหมื่นหกพี่ดำๆอ่า อ่าเดี๋ยวผมโอนตังค์ให้พี่เขาก่อนนะครับอ่าชุดนี้ก็จบกับพี่เขาที่สี่หมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบนะครับอ่า นี่นะพี่ ไอ
ขอขอถ่ายแป๊บนึง
เช็คดูก่อนนะครับพี่ ครับ อ่ะโอเคนะ
โอเคที่จบ อ่า เอาใส่ไว้ข้างใน
อ๋อครับผม
ก็เลยเกรงใจว่า มานี่จะไกลหรือเปล่าเพราะว่าผมจะวนเข้าทางนู้นมา
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวก็ตอนเย็นก็ไปรับแฟนอยู่ อ่าไซโตโย
อ๋อได้อยู่อ๋อไม่ไกลไม่ไกลเท่าไหร่
ไม่ไกล
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับมาเรื่องทำทำพระ
ก็พอได้เรื่อยๆพี่
ได้
<laughs> ครับ
อืม
ลองลองดูพี่
เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีอะไรเดี๋ยวผมได้ได้ได้เสนอไปให้
ได้ได้ครับผม
เพราะเราถ่ายรูปมันไม่ชัด
ใช่ใช่พี่อันนี้มาดูจริงสบายใจกว่านะพี่นะได้ซื้อได้ต่อสบายใจกว่า
อืมเพราะมันดู ใช่ ใช่ เพราะว่าอยากให้จบให้แหละเพราะว่า
ครับ
อยากเอาเงินไปซื้อที่
อ๋อ
เพราะว่าขาดทุนได้
ครับบางทีตอนนี้พี่เวลาเช่าพระตอนนี้ลำบากตรงว่าบางทีเขาเช่ามาตอนแรงๆไงแล้วเวลาผมไปเช่าเขาเนี่ยเราก็เราก็แบบเห็นใจเขาเช่ามาแรงเราก็
อ่าตอนนั้น ใช่ ถ้าถ้าเราไม่ทำทองอ่ะจะจะดีกว่า
อาจจะดีกว่า
ใช่ถ้าถ้าปล่อยแบบว่าเลี่ยมแบบให้สวยมาเดี๋ยวเดี๋ยวลืม
<laughs> ครับ เอาเอาลืมวันนี้เดี๋ยวให้ไงพี่
<laughs> เดี๋ยวผมไปเหน็บเหน็บตู้อยู่
อ๋อครับผม
เพราะหลวงพ่อหลวงพ่อเรามีกินอยู่แล้ว
อืม
ถ้าถ้าเล่นหลวงพ่อนะเพราะหลวงพ่อเราเก่ง
ครับ ครับผม
หลวงพ่อหลวงพ่อเก่ง เพราะว่าเรามาเช่าหลวงพ่อแล้วติดมือเราลำบากจริงเราบอกหลวงพ่อ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนครับผมขอบมากสวัสดีครับ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับพี่
ยังไงติดตามอยู่
อ๋อได้ขอบคุณมาก
ติดตามอยู่ในเพจก็เข้าไอ อ่าเบอร์เบอร์เบอร์ไว้อยู่
ครับครับผม
ว่าผมวันนั้นพลาดแล้วเกินหนึ่งเก้านี่แหละได้ได้ได้ปีพศท่านนี่แหละซื้อ
อ๋อ เนาะ
ซื้อลอตเตอรี่ด้วยซื้อใต้ดินด้วยซื้อ
ครับแต่ก็ได้ก็ได้ลอตเตอรี่ใช่ไหมพี่อืม
ได้ลอตเตอรี่ไม่ได้ลอตเตอรี่มันหนึ่งเก้าออกบน
อ๋อ
เพราะเราได้ใต้ดินไงใต้ดินพอได้
ครับใต้ดินน่าน่าน่าจะได้อยู่
ได้สักร้อยกว่าบาท
โอ้ได้อยู่เลย
โอเคครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
เอาขอบคุณมากพี่สวัสดีครับ อ่านี่นะครับก็ คนไทย อ่านี่ครับก็จบกับพี่เขาไปนะครับอ่านี่นะครับเป็นสามเหรียญตามที่พี่เขาส่งรูปมาเลยนะครับอ่า สามเหรียญตามที่เขาส่งรูปมาเลยอ่านี่มหาเศรษฐีนะครับอ่าแล้วก็รุ่นสามเหลี่ยมทองนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญมังกรนะครับอ่าชุดนี้ อ๋อขอบคุณมากครับพี่ <laughs> ขอบคุณมากครับ อ่าชุดนี้นะครับก็คือจบกับพี่เขาไปนะครับก็ที่ สี่หมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบอ่าตรงนี้พี่เขาแบ่งให้นะครับอ่าก็เป็นพุทธกวักย่อยๆของของหลวงพ่อนะครับอ่าก็พี่ก็แบ่งให้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับก็ราคากลางก็อยู่ประมาณ ห้าร้อยหกร้อยถึงเจ็ดร้อยถึงถึงแปดร้อยประมาณนี้นะครับอ่าโอเค วันนี้เพียงเท่านี้นะครับอ่าท่านไหนท่านไหนมีพระเครื่องของหลวงพ่อเอียนะครับแล้วอยากจะปล่อยผมเช่าแบบนี้นะครับก็ ส่งส่งไลน์มาด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ด้านล่างนะครับอ่าก็สามารถส่งมาได้เลยนะครับอ่าก็ผมยินดีรับเช่าตามราคาขึ้นลงตามปัจจุบันนะครับอ่าก็ถ้ามีสวยๆนะครับก็ผมก็จะเช่าแพงเลยอ่าก็จะเช่าแพงเลยเพราะว่าสวยๆเนี่ยไม่มีราคากลางนะครับอ่าวันนี้ต้องผมขอตัวลาไปก่อนนะครับครับก็สวัสดีครับ